อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สลามนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองที่รับชมรับฟังอยู่ณตอนนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวิชาอัลกุรอาน ก็วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการอ่านชัดดะห์นะครับแต่ วันนี้จะเพิ่มจากเดิมมานิดนึงนะครับ อ่าเพิ่มตัวอักษร เพิ่มการอ่านที่ อ่ายากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นะครับ อ่าจะเป็นตัวอักษรอะไรนะครับที่เพิ่มเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างนะครับอ่าไปไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเนี่ยนะครับเราดูหน้านี้ก่อน ถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอเราไปอ่า ไปดูที่ตัวอย่างนะครับเราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าหากตรงนี้ยังไม่เข้าใจนะครับเราไปดูตัวอย่างเราก็ ทำให้เรางงนะครับ อ่าเราเรียนมาแล้วนะครับชัดนะ ว่า เป็นตัวสะกดนะครับประสมตัวอักษรสองตัวเข้าด้วยกัน แล้วก็อ่านซ้ำตัวที่สองใช่ไหมครับ อ่าอันนี้เราเข้าใจแล้วนะครับที่เราเรียนผ่านมาเราก็ อ่านแบบนี้นะครับแต่วันนี้ มีเพิ่มมานะครับก็คือตรงนี้ ลองดูคำนี้ก่อนนะครับ อ่าคำนี้ อ่ากูลืมใส่สระนะครับตรงนี้ที่จะมีฟัตฮะด้วย นะครับตรงนี้มีฟัตฮะด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอขีดเอาไว้ อ่าตรงนี้เป็นฟัตฮะนะครับ วาวาพบซีนนะครับวาวซีนวัส แล้วก็อ่านซ้ำซีนนะครับซีนซา มีมอาลิฟมาเสียงยาวอัมซะอี อ่านว่าวัสซามาอีใช่ไหมครับ อ่าเรามาดูด้านบน ด้านบนนะครับ ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยอ่านเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามีเพิ่มอาลีฟ แล้วก็ลามนะครับตรงนี้ อ่ามากั้นกลางระหว่างวาวกับ อ่าระหว่างวาวกับซีนนะครับมากั้นกลางเอาไว้ แต่ว่าอ่านเหมือนกันนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นชัดดะ ตัว อาลีฟกับลามตรงนี้นะครับ เราตัดไปเลยนะครับ ให้เรา ให้เราอ่านนะครับข้ามจากวาวเนี่ยมาที่ มาที่ ชัดดะเลยนะครับ ไม่ว่าตรงนี้จะเป็นตัวอะไรนะครับ ไม่ว่าตรงนี้จะเป็นตัวอะไรเป็นเป็นมีม อ่าไม่ใช่นะครับเป็นชีนเป็นซอดก็แล้วแต่ ให้เราข้ามมาเลยนะครับ อ่าอาลิฟลามเราตัดไปนะครับเราไม่ต้องอ่าน มันไม่มีสระอะไรเห็นไหมนะครับ อ่าไม่มีสระอะไรเลยด้านบน อาลิฟมีสระไหมครับไม่มี ลามมีสระอะไรไหมครับมีเครื่องหมายอะไรไหมครับไม่มีให้เราข้ามมาเลยนะครับ ให้เราข้าม จากวาวนะครับ มาที่ซีนเลย อ่า เหมือนกับไม่มีนะครับอ่าสองตัวนี้เหมือนกับอ่านเหมือนกับไม่มี ไหมนะครับตรงนี้ไม่มีอ่านว่าวัสซามาอี ด้านบนก็เหมือนกัน วาววาวาพบซีนเหมือนกันนะครับวาวซีนวัส อ่านซีนซ้ำอีกครั้งหนึ่งซีนซา มีมอาลิฟมาฮัมซะอี วัสซามาอีด้านล่างก็วัสซามาอีเห็นไหมนะครับไม่แตกต่างกัน อ่าอ่านเนี่ยไม่แตกต่างกัน เข้าใจนะครับอ่าถ้าเข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย อ่าดูคำนี้ครับอาลิฟนูนอัน ตะ ตะโบอะไรครับ อาลิฟไหมลามไหมอ่าไม่ใช่นะครับมาที่ซีน ตะซีนตัส อ่านซีนซ้ำอีกครั้งหนึ่งซีนซา มีมยะมี แล้วก็อินโอ อ่านว่าอัน ตัสซามีอู อันตัสซามีอู นะครับ อ่าอาลิฟกับลามตรงนี้เราข้ามไปเลยนะครับ อ่าตัวอย่างต่อไปครับ อ่าฟะฟี ตรงนี้เราข้ามนะครับอ่าไม่มีสระตัวไหนไม่มีสระเราข้ามไปเลย ตัวนี้มีไหมสระไม่มี ลามมีไหมไม่มีนะครับมาที่ซีนเลยฟะซีนฟิส ซีนซา แล้วก็มีมนะครับเสียงยาวนะครับมีฟัตฮะมุกัดดะรอ อ่านว่ามา วาวก็อ่านว่าวานะครับเสียงยาวด้วยตะตี ทั้งหมดอ่านว่า ฟิสซามาวาตี ไหนไหนนักเรียนลองอ่านดูครับ ฟิสซามาวาตี อ่านะครับ อ่าตัวอย่างต่อไปครับ อ่าตรงนี้ครับ ลามลา มีมี นูนนะครับนูนพบอะไรครับ พบอาลิฟไหมไม่ใช่ลามไหมไม่ใช่นะครับมาที่ซอด นูนซอดนัส อ่านซอดอีกครั้งหนึ่งซอดอาลิฟซอ ลามลี ฮะยะฮี นูนนา ฮีตรงนี้เสียงยาวนะครับซอก็เสียงยาว อ่านว่า ลามีนัสซอลีฮีนะ ลามีนัสซอลีฮีนะ ต่อไปครับ มาดูนะครับอาลิฟอา ฟะฟา รอรอ อัมซะยะไอ ตะตู มีมนะครับอ่าตรงนี้แหละมีมพบอะไรครับ อ่าให้นักเรียนตอบครับนักเรียนอ่ามีมพบอะไรครับ อ่าพบนูนนะครับใครตอบนูนถูกต้อง มีมพบนูนนะครับเพราะว่าตรงนี้เราข้ามตรงนี้เราก็ข้ามนะครับอาลิฟกับลามเราก็ข้ามไปที่นูนนะครับไปที่มีเครื่องหมายชัดดะ มีมนูนมุน แล้วก็อ่านนูนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนูนนานูนอาลิฟนานะครับ เสียงยาวด้วยรอรอ อ่านว่าอาฟารอไอ ตูมุน นารอ อาฟารอไอตูมุนนารอ นะครับ มาดู ตัวอย่างสุดท้ายนะครับตัวอย่างสุดท้าย เคาะคูนะครับ เคาะคูเตาะตู วาวอาลิฟวา ตะนะครับอ่าตะตรงนี้แหละพบอะไร หาให้นักเรียนตอบครับพบอะไรละอาลิฟ หรือว่าลามหรือว่าชีนนะครับตัวไหนครับ อ่าชีนนะครับที่เป็นสามจุด ตะชีนติช แล้วก็อ่านชีนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ชีนยะชัย ตออาลิฟตอเสียงยาวนะครับ นูนนี อ่านว่า คูตูวาติชชัยตอนี คูตูวาติชชัยตอนี อ่านะครับคือไม่ยากอะไรนะครับถ้าเราอ่าน ชัดได้นะครับ ตรงนี้เราก็อ่านได้ อ่านะครับเพราะว่า แค่ข้ามนะครับอ่าแค่ไม่อ่านอ่าไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ไม่อ่านให้เรารู้ว่าไม่อ่านนะครับอาลิฟกับลามเนี่ยให้เรารู้ว่าไม่อ่าน ก็แค่นั้นนะครับ อ่าก็ให้นักเรียนกลับไปทบทวนถ้าหากไม่เข้าใจนะครับนักเรียนย้อนคลิป กลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ส่งงานก็ส่งด้วยนะครับตอนนี้ อ่าชิ้นงานชิ้นงานที่ที่ห้าอยู่นะครับอ่ายังไม่มีชิ้นงานที่หก ยังอยู่ชิ้นงานที่ห้านะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนอ่าพยายามทยอยส่งนะครับอ่ามีมีเวลาก็ทยอยส่งนิดเดียวนะครับไม่เยอะ ประมาณห้าคำนะครับไม่ไม่ไม่มากกว่านั้นนะครับห้าหรือหกคำประมาณนั้น ก็ให้นักเรียนกลับไป ทบทวนแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์